พีท
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
อ่า เป็นไงคะวันนี้กับงานวันนี้
ก็ตื่นเต้นนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็เหมือนอยู่กับทาง HONALEE มาตั้งแต่ปีแรกเนาะนี่ก็เป็นปีที่สองแล้วแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นทางแบรนด์ว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากตอนแรกก็มีผมเป็นพรีเซนเตอร์หนึ่งคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีเรียกว่าสมาชิกเพิ่มนะครับ เป็น Friend of นะครับ เป็นน้องหมูเซฟแล้วก็ติติปอบครับ
เป็นไงคะกับการแบบว่า เราร่วมงานมาเราปีนี้เป็นปีที่สอง
โอ้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็สมสมมงนะครับ เพราะเหมือนแบบ เราก็เป็นตัวเล็กๆเนาะ <laughs> แล้วก็พอพอเห็นว่าเหมือนทางแม่เขาแบบพยายามจัดใหญ่เพื่อให้แบบพี่ๆแฟนคลับ ได้มาร่วมงานด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยตัวแบรนด์ทุกคนเป็นแบรนด์เดียวกับแบบเครื่องประดับสายมูอยู่แล้วคนเราก็เป็นผมเองก็เชื่อเรื่องสายมู แล้วแบบเราก็พยายามหาเครื่องประดับอะไรต่างๆที่แบบมันมีความมินิมอลสามารถ match กับชุดทุกลุคของเราได้ อย่างวันนี้ผมก็ใส่อยู่นะครับก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อ่าอ่ามีชิ้นไหนที่มูด้านไหนบ้าง
คือหลักๆอ่ะทุกชิ้นเลยทุกชิ้นจะมูเกี่ยวกับเรื่องของแบบโชคลาภโชคดีครับผมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจก็ทุกคนใส่ได้เลย มีทั้งแบบต่างหูสร้อยคอแหวนแล้วก็นี่มีกำไลด้วยครับ
อ่ามีมีทางไหนเป็นด้านความรักไหมหรือว่าเราแบบ lucky เหรอ
lucky lucky ใช่ไหมครับจริงๆ
เออ
lucky ทุกอัน แต่ถ้าเกิดตัดกี้ออกก็จะเป็น luck เหมือนกัน
เออ
ใช่ครับ
อ่าอ่ายังไงให้พี่ฝากแบบกับแฟนๆหน่อยสิใครที่แบบเป็นสายมูอยากมีเครื่องประดับ
ได้ ได้เลยครับ ก็ขอฝากแบรนด์ HONALEE ด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะครับเชื่อเรื่องสายมูหรือว่าอยากหาเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เอามา match กับ everyday look ที่แบบมีความมินิมอลทุกคนเรียบหรูใส่ง่ายนะครับ ก็ฝาก HONALEE ด้วยนะครับ รวมถึงอีกสองวัน
อ่า
อีกสองวันจะถึงงาน fan con ของผมแล้ว ก็จัดขึ้นโดย HONALEE นะครับ ตื่นเต้นมากครั้งนี้
เป็นยังไงรอบนี้เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
รอบนี้ก็ผมแบบอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับ จริงๆแล้วผมก็จะมีถ่ายซีรีส์แต่ผมเบรกหมดเลย ผมเบรกถ่ายซีรีส์เพื่อที่จะมาซ้อมงานโชว์ครั้งนี้โดยเฉพาะ ก็มีทั้งเต้น มีร้องเพลง มีโชว์ต่างมี special guest ด้วยเรียกว่าครบครันเลยครับ ใครที่มารับรองว่าสนุกแน่นอน
พอ spoil ได้ไหมว่าแบบเพราะว่าจริงๆเราก็แบบจัด อะไรสไตล์ประมาณนี้เนอะมาหลายครั้งครั้งนี้มันมีความพิเศษจากครั้งนี้ไหม
ใช่ ผมว่าความพิเศษของครั้งนี้ทุกคนอย่างแรกคือสไตล์เพลง มันมีสไตล์เพลงที่ที่ผ่านมาผมไม่เคยร้องแนวนี้เลย มันอาจจะแบบมีความเท่ขึ้น มีความเซ็กซี่ขึ้น แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วมีเพลงไทยครับ มีเพลงสากล แล้วก็มีเพลงจีนด้วย
เรียกได้ว่าแบบแฟนๆก็คือสามารถแบบทุกคนสามารถลองตามได้แน่นอน
ร้องตามได้แน่นอน เพราะว่าทุกเพลงเป็นเพลงที่ทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วครับก็ตื่นเต้น
เราวางคอนเซ็ปต์ยังไง
คือคอนเซปต์ของ fan con ในครั้งนี้ครับมันเป็น The Saturn Sun Blessing from North Star Fan Con คือตอนแรกตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับทุกคนไอตัวธีมงานครั้งนี้ทางพี่ๆผู้ใหญ่ของทาง HONALEE ก็ปรึกษากับผมว่าแบบพี่พีทปีนี้อยากตัดเป็นธีมอะไร เพราะว่าอย่างของปีที่แล้วผมก็จัดเป็น feel แบบ Magic Man ไปแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้คอนเซปต์ของแบรนด์อ่ะมันมีมันมีเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์อยู่มันคือตัวที่เป็นเป็นดาวครับทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตผ่านมีเครื่องประดับมันจะมีดาวชิ้นเล็กๆอยู่ซึ่งดาวตรงนี้มันเหมือนแบบเป็น feel เป็นดาวนำทางผมก็เลยแบบเฮ้ยเราก็เชื่อเรื่องพลังดวงดาวอยู่แล้วก็เลยหยิบคอนเซปต์ดวงดาวเนี้ยมาตั้งเป็นธีมใช่ครับแล้วเราเกิดวันเสาร์พี่เขาเลยแบบถ้างั้นก็คือแบบเป็นรูปดาวเสาร์เลย
เออก็ เราจะเอาดาวเสาร์ขึ้นไปบนเวทีเลยปะ
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
เพราะว่าดาวเสาร์อะมันจะ
เราต้องมีวงแหวนเหรอ
ใช้พื้นที่นะ
ใช้พื้นที่
เออใช้พื้นที่นะ
ใช่ แล้วก็เรียกว่าทั้งแดนเซอร์อะไรต่างๆก็ผมเห็น prop แล้ว prop เพิ่งจะมาเมื่อวานทุกคนยิ่งใหญ่มาก ใช่ครับ แล้วก็เต็มอิ่มแน่นอนครับ
อันนี้ไม่มีผลสลิงหรือเปล่า
โหนสลิงโหนสลิงอาจจะเป็นงานช่วงสิ้นเดือน
เพราะว่าน้องชายคุณเขาก็ชอบทำอะไรแบบนั้นเผื่อคุณอยากจะทดลองแบบเขาว่า
ใช่ จริงๆอะโหนสลิงไม่มีแต่มียกตัวครับทุกคน
ใครยก
อ่ะอาจจะถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ต้องไปรอชมที่งานนะครับ
เพราะว่าถ้ามีเกย์พิเศษเป็นอีกคนนึง ทีมไม่น่าจะยกนะ
ผมไม่น่าจะยกผมน่าจะยกไม่ไหว
หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าแต่รอรอชมรอชมตอนนี้ก็ยังซื้อบัตรได้อยู่นะครับ
เราหลุดแล้วเราเราหลุด
หลุดแล้วผมหลุดแล้ว
เราหลุดแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ที่บอกคือเหมือนเราตั้งใจมากว่าแบบว่าเคลียร์ทุกอย่างเพื่อแบบจะสองคนนี้
ใช่ใช่เคลียร์ทุกอย่างเลยครับเพราะรู้สึกว่าอยากอยากทุ่มเทให้กับงานในครั้งนี้เพราะว่าหลายๆคนตั้งใจมางานผมเลยพี่พี่เป็นคลับทั้งแบบทั้งในไทยบางคนลางานมาบางคนบินจากต่างประเทศมาก็เลยแบบถ้าเกิดไหนๆเขามาแล้วก็อยากจะมอบความสุขให้กับเขาแบบเต็มที่ครับ
เออ เออมันจะแบบว่ามันจะจิ้นมันจะคอมันจะ happy แค่ไหนคะ พอจะบอกแบบเออ limit ได้ไหม
limit limit
อ่าว่ามันจะอยู่ตรงไหน
เรียกว่า ถ้าเกิดจะเท่ก็เท่สุดเลยถ้าเกิดจะ happy ก็จะแบบมีทั้งความน่ารักมีทั้งความตลกทุกคนแล้วก็จริงๆแล้วก็อาจจะมีความแบบ
อ่า
ความซึ้งอะไรปนอยู่ในอยู่ในโชว์ด้วยครับ
ไอ้ความซึ้งนี่จะมีคนมาซึ้งด้วยไหมคะ
มีคนมาซึ้งด้วยไหมผมว่าทุกคนจะซึ้งด้วยเพราะผมคนในงานซึ้งด้วยทุกคนเลย
แฟนๆร้องไห้เลยเหรอ
ใช่อุ้ยแฟนๆร้องไห้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมซึ้ง
แต่แต่พี่พี่เตรียมแล้วเหรอเตรียมเหรอ
ผมผมเตรียมแล้วตอนแรกตอนแรกผมบอกว่าพี่ๆผมอยากเลือกเพลงนี้มากเลย
อ่า
แต่พี่บอกว่าผมจะร้องผมจะร้องไห้ตอนตอนร้องไหม ไม่น่าเหลือแต่ไม่เป็นไรพี่พีทลองดู
อ๋อแปลว่ามีเพลงที่เรารู้สึกว่าความหมายมันดีแล้วเราอยากร้องจริง
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ผมผมชอบมากๆแล้วรู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้มัน
ๆอ่า
มันรู้สึกเราเราอินไปกับเพลงนี้ครับเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ฟัง
อ่า ทำไม คือเพลงนี้เราอยากร้องให้ใครพิเศษ
จริงๆมีมีหนึ่งคนที่อยากลองให้ฟังเป็นพิเศษ
อ่า
ใช่แต่ว่าคิดว่าน่าจะไปบอกทุกคนในโชว์ดีกว่าครับ
ซึ่งเขาอยู่ในวันงานไหม
เขาอาจจะอยู่กับผมตลอดเวลาก็ได้
เขาอาจจะเป็นวงแหวนดาวเสาร์
<laughs> อาจจะเป็นวงแหวนดาวเสาร์อยู่กับผมตลอดเวลา
คือ คือหมุนอย่างเงี้ยเหรอไม่วงแหวน
ใช่ วนวนวนอยู่รอบตัวผมใช่ครับ
อย่างเงี้ยเหรอ ได้เหรอ เหมือนโชว์แล้วลูก อีกสองวันไม่ต้องนี่นะ
ที่สองไม่ต้องแล้ว
แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ชอบมูด้วย
ใช่ใช่ครับก็ชอบมูอยู่แล้วบางทีถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็ก็จะไปไหว้พระสวดมนต์ครับหรือว่าถ้าเกิดไม่ว่างจริงๆอย่างน้อยที่บ้านก็จะสวดมนต์ขอพรครับผม
เคยเคยมูแล้วได้ในสิ่งที่ต้องการไหม
เคยมูแล้วได้ไหม ได้ทุกอย่างครับ
เฮ้ย
ใช่
ที่ไหนอะลูกรัก หนูเป็นลูกรักที่ศักดิ์สิทธิ์
ได้ทุกอย่างเพราะว่าเหมือนผมก็พยายามแบบอย่างหนึงคือเรารู้สึกว่าผมอาจจะขอแบบไม่ว่าจะเจอที่ไหนก็ตามจะขอแบบขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามผมรู้สึกว่าตัวผมได้รับสิ่งดีๆมาโดยตลอดไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งผู้คนที่ที่ได้พบเจอครับนั่นก็เลยถือว่าแบบนี่เป็นพรที่ที่เราไม่ว่าเราจะขอที่ไหนเราก็ได้ครับ
แปลว่าเราก็มีเทคนิคในการที่แบบจะขอว่าแบบจะขอยังไงให้ได้
ใช่จริงเทคนิคผม
มีมีบอกได้ไหมบอกบอกได้ไหม
ผมมาเชื่ออย่างหนึ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเขารับรู้ภาษาเราออก <laughs> ใช่แล้วผมผมรู้สึกว่าแบบแค่แค่เราตั้งตั้งใจแบบขอเขาจากใจจริงๆสักหนึ่งข้อขอไปเลยแล้วผมเชื่อว่าท่านท่านจะให้
อ่าอ่า
ใช่ครับ
แต่คือเรื่องเครื่องประดับเราก็มีผล
ใช่เรื่องเครื่องประดับด้วยเพราะว่าผมคิดว่าท่านอยู่กับเราตลอดครับบางทีแบบว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ไปนะสถานที่ที่เขาอยู่แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องประดับที่แบบเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจผมเชื่อว่าเขาได้อยู่กับเรา
แปลว่าทุกครั้งที่ออกจากบ้านหรืออะไรเงี้ยมันเราก็จะต้องมีที่แบบว่าอ่ะวันนี้ไปงานนี้ควรจะใส่อย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่
เป็นตารางสีเสื้อมงคลไหมลูก
สีเสื้อมงคลอาจจะแบบเปิดตารางดูแล้ววันนี้ใส่สีไหนดีวันนี้ห้ามใส่สีไหน ใช่
ทำปะ
ใช่ผมจะทำ
ทำทุกวันเลยเหรอ
ทำก็ถ้าเกิดว่าบางวันไม่มีงานก็จะทำทุกวันผมล่าสุดผมไปดูหมอดูมาหมอดูบอกว่า พี่พีท ปีนี้นะพี่พีทพยายามอย่าใส่สีดำ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันที่แบบว่าต้องออกไปทำงานใส่สีดำได้แต่ถ้าเกิดเป็นวันอื่นพยายามอย่าใส่สีดำผมก็ไม่ใส่สีดำเลย
อ่าอ่า
แต่ว่าในตู้ผมมีแต่เสื้อสีดำครับก็เลยต้องรื้อตู้ใหม่
อ้าวแล้วสมมติที่ว่าอ่ะโอเคเราเป็นงานแล้วแบบว่าเราต้องใส่สิ่งที่มันแบบเออไม่ถูกกับเราอ่ะเรามีวิธีแก้ไหม
อันนั้นท่านเทพยกเว้นให้ครับ
อันนี้เราคิดเองเหรอ ดิวดิวเหมือนท่านเทพไปแล้ว
<laughs> ท่านท่านเทพดีลกับท่านเทพไว้แล้วว่าผมขอนะครับงานจริงๆตามธีมงานอาจจะต้องใส่บ้างเล็กน้อยท่าน
จริงเหรอ คือก่อนก่อนออกไปอย่างเงี้ยเหรอท่านบอก
ใช่ท่านท่านบอกโอเคครับ
ท่านบอกโอเคด้วย ท่านบอกตอนไหนลูก เออแปลว่าจริงๆเป็นคนมีความเชื่อเรื่องนี้
ใช่ใช่ครับ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะน้องพี
ขอบคุณนะคะทุกคนฝากด้วยนะครับ